นี่เธอ ป้ายก็เขียนอยู่ว่าฉันรับแต่คนงานชาย เธออ่านไม่ออกเหรอ อ่ะ ข้าวแล้วก็กับข้าว ฉันมีเหลือให้เธอกินแค่นี้นะ เศษอาหารจากที่คนในบ้านฉันกินเหลือ
จีน่าวันนี้แม่เก็บขวดได้เยอะเลยอะพรุ่งนี้อะเอาไปขายอะคงได้เงินมาไปซื้อข้าวสารกินนะลูก
เย้เย้เย้หนูจะช่วยแม่เก็บขวดเยอะๆเลยนะคะ
ขอบใจมากค่ะลูก วันนี้แม่ห่อน้ำซุปกลับมาให้หนูเยอะเลย เดี๋ยวแม่ไปต้มข้าวต้มให้หนูกินนะ
ค่ะแม่
ข้าวต้มมาแล้วค่ะลูก กินเยอะๆนะลูก
ค่ะแม่ อร่อยที่สุดเลยค่ะแม่
แม่ขอโทษนะลูก ทุกวันนี้แม่หาให้หนูกินได้เท่านี้ หนูเบื่อไหมลูก
ไม่เบื่อค่ะแม่ ข้าวต้มน้ำซุปของแม่อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
แม่ทานข้าวเสร็จอย่าลืมทานยานะคะ
เก็บขยะไปขายก็ต้องเอาเงินไปซื้อยาให้แม่หมด
ไม่เป็นไรจ้ะแม่ แม่ต้องหายนะ
จีน่าจำไว้นะลูก ถ้าแม่ไม่อยู่ไม่ต้องเสียใจนานนะลูก ลูกต้องเข้มแข็งนะลูก อย่าจมอยู่กับตรงนี้นะ ออกไปหาอนาคตข้างนอกนะลูก เออ
มาสมัครงานจ้า มาสมัครงานจ้า
นี่เธอ ป้ายก็เขียนอยู่ว่าฉันรับแต่คนงานชาย เธออ่านไม่ออกเหรอ บ้านฉันอ่ะมีแต่งานหนักๆทั้งนั้น เธอรับไม่ไหวหรอก ไปไปไป
คุณนายเห็นใจหนูเถอะค่ะ วันนี้หนูเดินหางานทั้งวัน ข้าวยังไม่ตกท้องสักเม็ดเลยอะค่ะ งานผู้ชายหนูก็ทำได้นะคะ คุณนายเมตตาใช้งานหนูก่อน ยังไม่ต้องจ่ายค่าแรงก็ได้ค่ะ หนูขอเพียงแค่ กินข้าวสักมื้อรองท้องก็พอค่ะ
นี่เราก็รับสมัครคนงานมาหลายเดือนแล้ว ยังไม่ได้คนสักที ลองใช้งานดูก่อนก็ได้ ถ้าไม่ผ่านก็ค่อยให้ออก ก็ได้ ฉันมีที่พักแล้วก็อาหารให้สามมื้อ ส่วนค่าแรงอ่ะ ค่อยว่ากันโอเคไหม
ขอบพระคุณคุณนายมากค่ะ นี่คุณนายให้หนูกินข้าวตั้งสามมื้อเลยเหรอคะ ที่ผ่านมาหนูกับคุณแม่อดมื้อกินมื้อ แค่คุณนายรับหนูอ่ะ หนูก็ขอบพระคุณคุณนายมากแล้วค่ะ
ไม่เกินสามวันก็คงวิ่งแจ้นไปละ ก็ดี เท่ากับเราอ่ะได้ใช้คนฟรีๆสามวัน เนี่ยที่พักของเธอ คับแคบหน่อยนะ หวังว่าเธอคงจะอยู่ได้ อยู่ไหวก็อยู่ อยู่ไม่ไหวก็คงไปเองนั่นแหละ
คุณนายคะ นี่มันห้องที่ดีที่สุดเท่าที่จีน่าเคยอยู่มาเลยนะคะ
เธอว่าไงนะ
บ้านที่จีน่าอยู่ตั้งแต่เล็กจนโตทั้งหลังอ่ะ ก็ยังเล็กกว่าห้องนี้ซะอีก แถมตอนฝนตก จีน่าก็ยังต้องหลบฝน เพราะว่าหลังคาที่บ้านรั่ว ถ้าจีน่านอนห้องนี้ก็คงไม่ต้องทนหนาวอีกต่อไป ขอบคุณมากนะคะคุณนาย
เอาละเอาละพรุ่งนี้เธอต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อมาหุงข้าว ส่วนฉันจะทำกับข้าวเอง หวังว่าคงจะตื่นได้ล่ะ
ขอบคุณค่ะคุณนาย
ว่าแล้วไม่เกินสามวันก็เพ่นแน่ไปซะละ
คุณนายตื่นเช้าจังเลยนะคะ หนูทำทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ที่คุณนายสั่งไว้เมื่อคืน
เสร็จทุกอย่างเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าเธออะจะตื่นเช้าได้
หนูตื่นเช้าเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ เพราะต้องตื่นขึ้นมาหุงข้าวช่วยคุณแม่ แล้วก็ทำงานบ้านก่อนที่จะออกไปทำงานข้างนอกค่ะ
อืมอืม อ่ะ ข้าวแล้วก็กับข้าว ฉันมีเหลือให้เธอกินแค่นี้นะ เศษอาหารจากที่คนในบ้านฉันกินเหลือ
โอ้โห นี่คุณนายให้หนูกินทั้งข้าวแล้วก็กับข้าวเลยเหรอคะ
เธอนี่ทำอย่างกับว่ามันแปลกมากงั้นแหละ
ก็ปกติแล้วแม่กับหนูได้กินแค่ข้าวต้มกับน้ำซุป ชามเดียวอ่ะยังต้องแบ่งกันเลยค่ะ คุณนายช่างเมตตากับหนูจังเลย หนูขอบคุณนะคะ
อะไรกัน ทำอะไรให้ก็บอกว่าดีไปซะหมด แปลกคน จีน่า ของที่ฉันสั่งได้ครบไหม
ครบค่ะ รายการที่คุณนายสั่งไว้ได้ครบหมดทุกอย่างค่ะ
ดีมากจีน่า เธอเนี่ยเป็นเด็กหัวไว ฉันบอกฉันสั่งอะไรอ่ะ เธอก็ทำได้ทุกอย่าง แล้วก็ทำได้ดีซะด้วย เนี่ยขนาดงานบัญชีงานรายรับรายจ่ายอ่ะ เธอก็แบ่งเบาภาระฉันไปได้เยอะเลยนะ เธอทำได้ยังไงอ่ะ ขนาดเธอไม่ได้เรียนหนังสือมานะ เธอยังทำได้ดีขนาดนี้
หนูช่วยแม่เก็บขยะขายตั้งแต่เด็กค่ะ แม่สายตาไม่ค่อยดี ก็ได้หนูเนี่ยแหละค่ะ ที่คอยช่วยทำบัญชีให้ หนังสือหนูก็ได้มาจากกองขยะเนี่ยแหละค่ะ เอากลับมาฝึกฝนที่บ้าน หนูถึงอ่านออกเขียนได้ค่ะ
อืม ฉันโชคดีจริงๆ ที่เจอเด็กที่มีหัวใจเหมือนทองคำอย่างเธอ ไม่ว่าภายนอกจะดูเปื้อนโคลนสักแค่ไหน แต่พอได้ลองล้างโคลนออกแล้ว ก็พบว่าเธอมีหัวใจที่แข็งแกร่ง และก็มีคุณค่าดั่งทองคำจริงๆ
หนูต้องขอบคุณคุณแม่ค่ะ ที่สอนหนูมา แล้วก็ขอบคุณคุณนายด้วยนะคะ ที่รับหนูในวันนั้น
ต่อไปอ่ะ เธอไม่ต้องมาทำงานเป็นแม่บ้านแล้วนะ เธอไปเป็นผู้ช่วยฉันที่โรงสีข้าว
ขอบพระคุณคุณนายมากนะคะ ที่ให้โอกาสหนู
ขึ้นชื่อว่าเป็นทองคำ ต่อให้เปื้อนโคลนอย่างไร มันก็คือทองคำที่มีค่าอยู่วันยังค่ำ เปรียบเสมือนหัวใจของคน ถ้าถูกหล่อหลอมมาแล้วเป็นอย่างดี ต่อให้ต้องอยู่ที่ไหน มันก็มีคุณค่าในตัวเองเสมอ